นิดนึงเด้อนิดนึง อือหือ โอเค ดูดิโอ้ย หายเขียวเลยโล่งเลย
อืม ก็ใส่ไอ้ safety มันเจ็บอยู่
อือหือ โล่งเลยคันนี้ยเบาเลยมันเนาะ
เบาแล้ว
นะคะ
เพราะว่า safety
ดูดิเล็บแบบไอ้นั่นเนาะ
เออนั่นแหละเจ็บเด้เนี่ย
เจ็บมัน
อืม
มันเคยเป็นหนองปะเธอ
มันบ่เคยเป็นหนองหรอกแต่ว่ามันเสียบเข้าไปมันเจ็บ แล้วมันก็ต้องมีเชื้อราแหละว่า
อือหือ
มีเชื้อราไง
แข็งมากด้วยอ่ะ
อืม ตอนแรกเราตัดออกไปแล้ว ตัดแล้วนะว่ามันสั้นไปแล้วนะ
โอ้ย โอ้ยดูมันม้วน
อืม
ครั้งนี้เจ็บปะเธอ
บ่เจ็บเวลาเฮ็ดมันบ่เจ็บหรอก
แต่พอไปนั่น
แต่เวลาเราใส่ safety อะมันเจ็บ
โอ้ ย แถมเอียงมาด้านนี้
อืม
โอ้โห อือหือ แบบความม้วนของเขาดูดู อ๋อ
นั่นบ่ม่วนไป
เออนี่แหละที่มันปวดอ่ะ
โอ้
มันแทงอยู่จนแบบมันนั่นเลยเธอ ดูดิหนังโอ้โหย คือแบบไอ้นั่นเลยอ่ะโบเลยอ่ะ
อืม หมูเลยแม่นบ่
อือหือ
อืม
นิดนึงเด้ออือหือ นิดนึง หนึ่งสอง โอ้โหเหนียวมาก
อืมมันเจ็บดอก โอ้ตบหน้าพอที่
ดู โอ้ยดู เนี่ยที่ที่มันปวดมันปวดอยู่นานเนี่ยพอเนี่ยดู พอเอาเล็บออกเหลือหนังอยู่ข้างในน่ะ นะ
อืม
เหลือหนังอยู่ข้างใน หนังมันแทงดู นิดนึงเธอนิดนึงโอเค โอ้ยดู ความที่มันม้วนดูมันเขียว
อืม
มันเขียวอยู่ข้างใน สุดๆอ่ะ
เป็นโบรูโบเลย
รูโบเลยอ่ะ สุดๆเลย มันในหนัง ที่มันนั่นน่ะหนังมันหนังมันอุดอยู่ข้างในเธอมันเลยปวดดูดิโอ้โห
อืม
ดูดู
เวลานี่แหละปวด
อือหือ ดูดิ
อืม
ที่มันปวดเนี่ยมันปวดหนังดูเป็นก้อนๆเป็นยวงๆเลย
เวลาเวลาใส่อั่น safety มันปวดนี่
อือหือ นิดนึงเด้อนิดนึง อือหือ โอเค ดูดิโอ้ย หายเขียวเลยโล่งเลย
อืม ก็ใส่ไอ้ safety มันเจ็บอยู่
อือหือ โล่งเลยคันนี้ยเบาเลยมันเนาะ
เบาแล้ว
นะคะ
เพราะว่า safety